ต้องไปหัดใหม่แล้วอ่ะอย่าลืมนะวันจันทร์นี้7
ไอ้ยา
โมงเช้าเชียร์กันด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อกี้เราเห็นแล้วพิธีกรคนสวยของเรานะคะ คือคุณเดมี่ลีเนี่ย
ครับ
Miss Universe ปี
ฮะ
2017 เขาไม่ได้มาแค่เป็นพิธีกรอย่างเดียว
ครับ เอาเหรอ
ล่าสุดมีมาร่วมแคมเปญกับ
จะมาทำอะไร
7-Eleven ด้วย กับโครงการพิเศษนะคะรณรงค์ลดและเลิกใช้ถุงพลาสติกนะคะ
ครับ
รายละเอียดจะเป็นยังไง
ครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ครับผม
ดีจ้ะ
โอ้ยเสียงก็มา
7-Eleven เดินหน้าสานต่อโครงการรณรงค์ลดและเลิกใช้ถุงพลาสติก โดยคณะผู้บริหารในเครือได้ต้อนรับนางงามสาวเดมี่ลีเนลปีเตอร์ มิสยูนิเวิร์สปี 2017 ที่เดินทางมารณรงค์ให้ผู้ใช้บริการที่ร้าน 7-Eleven ลดวันละถุงคุณทำได้ ด้วยการลดใช้ถุงพลาสติก เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินนำไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์มอบให้กับอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา โรงพยาบาลศิริราช อีกทั้งยังได้ไปเยี่ยมชมศูนย์ฝึกปฏิบัติการธุรกิจการบิน สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ซึ่งเป็นสถาบันที่ใช้หลักสูตรการสอนแบบ Work-Based Education หรือการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และนับเป็นความมุ่งมั่นอย่างมั่นคงของ CPO ในฐานะองค์กรหนึ่งของสังคม ที่มีพันธกิจในการทำประโยชน์แก่สังคม ด้วยการเดินหน้าขยายโครงการ Seven Go Green เพื่อลดและเลิกการใช้ถุงพลาสติกอย่างถาวรในอนาคต เพื่อช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชน สังคมและประเทศชาติอย่างต่อเนื่องงานนี้นางงามสาวเดมี่ลีเนลปีเตอร์บอกว่ายินดีให้การสนับสนุนรณรงค์ลดวันละถุงคุณทำได้ เพื่อรักษาโลกของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
I think it's absolutely wonderful, going to all the beautiful beaches in Thailand and in Krabi that I got to visit and seeing how clean they are. It starts right here. It starts in the city. It starts with each one of us. And it's something so small that we can do to help contribute to save our planet. I applaud 7-Eleven for this campaign, and as Miss Universe, we fully support that. Well, I think we should stop using plastic bags because material bag, by using one material bag, you can reuse it multiple times. Getting one of these, you can use it for years and years instead of throwing away multiple plastic bags. It's so unnecessary and it's something so little that we can do. And I think in the end, it'll probably save you money too, not paying for plastic bags all the time.
นี่เห็นไหมมาถึงก็ได้ร่วมกิจกรรมกับ 7-Eleven เลย
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับน่ารักมากๆนะครับอ่ะ
นะฮะอ่ะ
ดู